สวัสดีค่ะ ดูสิคะเรามาเปิดกล่องที่เราสั่งของไปนะคะ ว่าเป็นอะไร ดีใจมากเลย สั่งของไปไม่ถึง1อาทิตย์นะคะ ได้เลยเนาะ ก็หมวยสั่งของไปเนาะ มาดูกันว่าเป็นอะไร คือตั้งใจมากอะค่ะ มันคืออะไรเอ่ยเนาะ สั่งของไปทางอินเทอร์เน็ตเนาะ ช่วงโควิดแล้วก็เอามาส่งให้อยู่เนาะ มาลุ้นกันนะคะว่ามันคืออะไร คือสิ่งนี้ค่ะ เนาะ ดูซิเขาทำดีหรือเปล่า Voilà à tous, cadeau Noël, Père Noël เขามีแถมอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ ใส่จักรอุ้ยดีใจจังเลยค่ะ ดีใจจังเลย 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 อธิบายไม่ถูกเลยค่ะ เหมือนเด็กๆได้ของขวัญ มีที่เหยียบตีนจักรเนาะ ที่ชาร์จ Chérie, tu veux voir avec moi?
Je vois d'ici.
เอ๊ะเล็กๆพกพาสะดวกสบายดูสิคะทำได้ทุกอย่างเลย
Elle est mignonne.
ทำได้ทุกอย่างเลย ดูสิคะ น่ารักมากเลย สีออกม่วงๆนิดนึง มีความสุขจังเลยค่ะ เราจะหัดเย็บจักรกันเนาะ เราจะหัดเย็บจักรกัน เราจะลองดูว่ามันใช้ได้ไหมเย็นนี้ แล้วเราจะบอก เพื่อที่เราจะได้เย็บไอ้เนี่ยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เย็บอะไรนะ มันคืออะไร มันก็คือมาสปิดปากเศษผ้าเนาะ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวหมวยเย็บเสร็จหมวยจะทำให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย